สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับพามาชม เจ้า ซีรีส์ห้าเหมือนเดิมนะครับนี่ ก็ ทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวครับวันนี้ ดูเครื่องครับโอ้ยังไม่ได้ล้างเลยครับนี่ ตั้งแต่ซื้อรถเป็นคันมายังไม่ได้ล้างน้ำเลยนะครับคันนี้ ก็ใช้งานเลยนะครับ ดูว่า เครื่องอะไรก็ยังสวยๆสดๆอยู่เลยครับดูว่า เดิมครับไม่มีเยิ้มเลย มาร์กเดิมทุกจุดครับ ได้การครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย เปลี่ยนกรองดักนงดักน้ำพวกนี้นะครับไล่ใหม่ให้หมดเลย เพื่อ เวลาเราไปใช้งานจะได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่า รถต้องทำงานนะครับ กรองน้ำมันเครื่องพวกนี้ถอดมาดูแล้วเก่าครับ นี่ ใช้เป็นของฮีโน่มาเลยนะครับเบิกเบิกศูนย์มาเลยนี่ครับกรองน้ำมันเครื่องกรอง โซล่ากรองอะไรอันนี้น้ำยาเติมมะน้ำ รอเย็นนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องเชล สองถังน้ำมันเกียร์เทนเจียวห้าไฮดรอลิกหกแปดนะครับนี่จัด ชุดใหญ่เลยรอบนี้นะครับนี่ พามาดูครับ ก็กว่าจะรถ ได้ใช้งานเป็นคันก็ลำบาก พอสังคังเอ้ยพอสมควรอยู่นะครับ ใช้งานมา กว่าจะใช้งานได้ครับนานครับ ดู เปลี่ยนถ่ายให้หมดอะไรไม่ดี ไฮดรอลิกเดี๋ยวเติมเพิ่มใส่ไปสามถังแล้วนะครับนี่ มันอยู่ในกระบอกหมดครับเดี๋ยวต้องเติมเพิ่มนะครับ นี่ชุดนี้ก็เอาเรื่องกันครับ ป๋าเหลาสั่งจัดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ของแท้ครับพี่น้อง มา เดิน
สีเขียวๆนะว่าตัวเลข
อ่ะก็ เปลี่ยนถ่ายของเหลวเสร็จแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวพามาชมครับก็ ใส่ของแท้ทั้งหมดเลยนะครับ ได้ผมแท้อยู่แล้วครับนี่ กรองดักน้ำนะครับ แท้เลยครับ โอ้น้ำมันไหมคราบน้ำมันไหลเต็มเลย ยังไม่ได้ล้างครับก็ กองโครงกองเครื่อง ใส่แท้หมดเลยนะครับกองโซลงโซล่าครับเพราะว่าจะได้มั่นใจครับดูเครื่องไม่มีไอเลย เครื่องดีมากครับ เสียงนิ่มๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปเสียบหางต่อระบบไฟต่อครับ ต้องต่อระบบไฟนะครับเพราะว่าระบบไฟยังไม่ได้ต่อ ยังไม่ได้ต่อให้มันเข้ากันกับตัว ตัวแม่นะครับ นี่เดี๋ยวจะต่อวันนี้เลยนะครับ เออ เดี๋ยวรอไม้ออกกันหน่อยนะ อ่ะก็ ต่อหางเดินระบบไฟครับพี่น้อง นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพวกระบบดัมระบบไฟก็เสร็จแล้วไม่มีอะไร เอ่อต้อง เก็บอีกแล้วนะครับเพราะว่า ใช้งานจริงได้แล้วนะครับเหลือแค่ไปลองครับเดี๋ยว จะไปลองวิ่งลูกรังดูก่อนสักเที่ยวสองเที่ยวนะครับก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเพราะว่าระบบไฟติดหมดนะครับติดทุกหลอดนะครับ เดี๋ยวจะไปลองดัมของหนักดูว่ามันจะยกดัมขึ้นไหม วิ่งได้หรือเปล่านะครับนี่ ล้างก็ยังไม่ได้ล้างครับสั่งน้ำยามาอยู่นะครับเอ่อใครมีน้ำยาสูตรเด็ดดีๆบอกหน่อยนะนี่มันเป็นคราบปูนแบบนี้ครับพี่น้องเห็นไหมเนี่ยแต่มันก็ใหม่อยู่นะแต่ว่ามันติดคราบปูนเห็นไหม ใครมีน้ำยาดีๆบอกหน่อยนะครับว่าจะยิงทราย ก็ไม่น่าจะทันครับเดี๋ยว เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยววิ่งงานก่อนนี่เราก็จะทำสีพวกนี้ครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะผุครับเห็นไหมสนิมมันเริ่มกินแล้วนี่ เดี๋ยวมันจะผุก่อนนะครับ เหลืออัจจระบีนะครับเดี๋ยว วันนี้จะอัจจระบี นะครับจะจระบีเสร็จก็ วิ่งได้เลยนะครับน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายใหม่หมดแล้วนะครับ ใส่น้ำยาหล่อเย็นเรียบร้อยนะครับก็ระบบไฟได้หมดแล้ว นี่ต่อเสร็จหมดแล้วครับ ต่อเองครับระบบลมระบบอะไรผมก็ต่อเองนะก็ผิดถูกก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันนะครับเพราะว่าเรา ไม่ได้จ้างช่างนะครับ งบน้อยครับทุกคนงบน้อยนะครับค่อยๆทำไปนะครับ งบไม่เยอะงบไม่หนานะครับนี่ ใครมีงานมีการก็เรียกใช้บริการผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนี่หางโรเบตก็มีนะครับหรือเทเลอร์สิบสองล้อก็มีขายนะครับคันนี้ ใครสนใจโทรมาครับราคาเบาแน่นอนเงินสดคุยง่าย ลดได้ให้ไปเลยทะเบียนพร้อมโอนยางเรเดียนสิบสองเส้น นะครับช่วงล่าง แซด เอ็ม สิบน็อตนะครับคันนี้ขายนะครับ แซด เอ็ม สิบน็อตนะครับ ใครสนใจก็เครื่อง อี สิบสาม ซี หัว เอส เจ็ดร้อยนะครับ แท่นแหนบนะครับขายนะครับ สำหรับเจ้าเมกาของเราก็ได้ราคาก็ขายเหมือนกันนะครับแต่ว่า ราคาก็จะตึงๆหน่อยคันนี้เพราะว่าเราทำเยอะครับทำหมดเยอะนี่ไฟนงไฟหน้าอะไรพวกนี้ผมเปลี่ยนใส่ตัวใหม่หมดเลยนะครับก็ทำหมดเยอะ ยางเรเดียนสิบสอง สิบเส้น ทั้ง โอ้เก็บเยอะครับคันนี้ของลงของเหลวอะไรที่ไม่ดีผมไล่เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงครับนี่สภาพนี้รับรองว่า เด็ดแน่นอนนะครับผมเด็ดแน่นอน เหลืออะไรบ้าง ที่จะต้องเก็บต่อไปนะครับก็มีนี่ สลักตัวนี้แหละผมว่ามันโยกๆมันรวมๆครับเดี๋ยวเราจะ ทำการเปลี่ยนแต่ว่าเราจะไปวิ่งดูก่อนครับไปวิ่งดูก่อน ถ้า เอ่อ ไม่มีอะไรผิดพลาดก็ ค่อยมาเก็บทีละนิดละนิดนะครับนี่ ประมาณนี้ครับบางโคนก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนบางโคนด้วยบางโคนมัน มันในมันหักตรงนี้เนี่ย เปลี่ยนบางโคนใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ อัจจระบี ก็แจ๋วแล้วนะครับ ออกงานได้เลยนะทุกคน เป็นไงครับ รถปั้นครับรถปั้นกว่าจะขับได้กว่าจะใช้งานได้จริงนี่โอ้ เมื่อยพี่น้องเบิดเงินมาแม่นน้อยๆบาทดอกครับ สรุปแล้วก็ รถปั้นกับรถซื้อนะครับถ้าใครทำเองไม่ได้นะครับก็แนะนำให้ซื้อแบบสำเร็จดีกว่านะครับถ้าซื้อเก่าๆ แล้วไปปั้นเอาก็หมดเยอะเหมือนเดิมนะครับหมดเยอะ สรุปแล้วก็ซื้อรถที่มันใช้งานได้เลยสภาพดีๆ ดีกว่านะ นะครับ เดี๋ยวถ้าซื้อมาเก็บแบบผมเดี๋ยวจะหาว่าเอ้าทำไมเสี่ยเบียร์ทำได้อย่างนั้นอย่างนี้เอ้าก็ เราก็มีความเป็นช่างอยู่บ้างนะครับก็เลย พอประหยัดต้นทุนได้เอาง่ายๆดีกว่าเนาะมันก็ ถูไถครับถูไถทานสปอร์ตไปดีกว่าเอางั้นดีกว่าเนาะ ผมก็บ่ได้เก่งครับก็อาศัยว่า มีป๋าเหลาช่วยบอกช่วยแนะนำนะครับนี่อย่างโรบงโรเบตอะไรอย่างนี้ก็ บางคนก็จะ คือมันไม่ได้ว่ามันมีงานอะไรมากมายนะแต่ว่าด้วยความที่เราชอบครับเราชอบเราอยากได้นะครับ อยากมีนะเห็นเขามีก็อยากมีครับก็ซื้อเนาะแม่นบ่ นั่นแหละ
แซวสาวแบบจากคน
บ่ทันมีพานดอกนั่งนั่งแก้วแหงอยู่ผู้สาวบ่มาจักเทื่อนี่
ยืนอยู่นี่
ถ้าโดนเหรอโอ้บ่ไหวเด้นี่
ลองกินน้ำก่อน
กินน้ำกันเนาะคอแห้งมื้อเนาะ ไอ้ไปเอาลูกรังมันมานี่
อืม
อืม
เป็นตะเต็มกล้องเลยก่อน
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดพรุ่งนี้นะครับ งานลูกลังเจอกันครับ แต่ว่าสิมีเวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่เท่าละ
เนาะ
อืม ก็ไหนบอกว่าชอบยาวๆ ฮะ
ชอบคนไม่ได้ชอบรถ
อ๋อแม่นบอกโอ้
รถยาวแบบนี้มันเลี้ยวยากไหมเนี่ย
เลี้ยวไม่ยากหรอก แต่แต่คนยาวยังเลี้ยวง่ายเนาะได้เบิดแหละ อ้าวโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ